สวัสดีครับ นี่เพิ่นกำลังยื่นให้ลูกกินนมออกมาปุ๊บ ได้ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็ยื่นให้นมเลยครับ กินนมตั้งแต่แรกเลยเต้านมแข็งปึ้งเลยครับ เพิ่นออกมาลูกตัวแม่ ตอนนี้กำลังให้ลูกกินนมครับ ตอนนี้เพิ่นทำความสะอาดให้ลูกเพิ่น เพิ่นกำลัง ให้นมต่อลูกสาวน้อย ลูกตัวแม่ครับ ลูกสาวน้อยครับ
ลูกสาวน้อย
ลูกสาวน้อย นี่ กล้วยแม่คอกครับ เพิ่นกำลัง
ลูกสาวน้อย
เพิ่นกำลังให้ลูกกินนมออก
โอ้ย
บางเที่ยงนี่ครับ นี่ ได้ชั่วโมงกว่าๆครับมันก็ลูกเพิ่นลุกขึ้นปุ๊บปั๊บได้ดูดนมแรกเลยครับ มาดูดนมแรกครับ พอแข็งแรงแล้วเพิ่นก็ ดูดนมแรกคอยแม่เพิ่นก็คอยอวยให้กินครับ ผมก็ที่ทายไกลๆให้เบิ่งครับนี่เพิ่นดูดจุ๊บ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 เลยครับ นี่น่ารักดีครับ นี่ ควายน้อยครับ ออกไหมครับ เจ็บท้องมือว่านนี่ครับ มือขึ้นว่าสิออกก็บ่ได้ออก มาออกต้นเที่ยงครับ นี่ดูดนมแล้วครับ ดูดนม นมตอนแรกครับ ดูดนมดังจบจบเลยครับ แม่สาวน้อย สาวน้อย ตัวดำปึ๊ดเลย นี่ ครับแม่เพิ่นก็ทำความสะอาดให้ให้ลูกสาวน้อยเพิ่นกินนมเดินถอยไปถอยมาบ่ท่านแข็งแรงปานใดเลยครับ กำลัง สาวหานมอยู่ นมก็จักออกหรือบ่ออกบ่ก็บ่ฮู้คือกัน
นมออกอยู่เด้อ
เริ่มก็ บื้นหากินนมครับ ดูดแล้วลาสองเทื่อ ยังบ่ทันอิ่มดอก แม่เพิ่นก็อวยให้กินอยู่ นี่
ต้องรวยให้ลูกกินนม
ให้ลูกกินนมให้ลูกกินนมเออเออกำลังเท้าหานมอยู่ ครับเพิ่นก็ดูดแล้วนั่น ดูด พอได้ชั่วโมงกว่าๆก็ดูดนมเลยครับ กำลังแข็ง นี่เต้า หัวนมแข็งแห้งเลยครับ น้องมันก็บ่ทันออกดอก นี่ น้องมันบ่ทันออก โอ้ยขาก็อ่อนเนาะครับ นี่กำลังหานม นี่ ควายน้อย ควายควายน้อยนี่ดูด ครับ ดูดนมปัดปัดเลย อยู่บ้านลงลุงครับอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ ควายควายออกไม้ครับควายแม่คอกครับ ควายอยู่คอกนี่ก็ ห้าโต้ หกโต้กับแม่
โอ้ยให้ลูกกินนม
เถิกหนึ่งครับแม่แม่ก็ออกตัวนี้ก็เป็นแม่หา เถิกหนึ่งเป็นหกโต้ครับคอกนี้ครับ ครับ เบิงผมนั่งเบิงว่าเพิ่นสิได้กินนมบ่ ก็แม่เพิ่นก็ยื่นให้ลูกกินนมอย่างดีบ่แคะบ่หยังดอก ลูกแต่ขาอ่อนเนาะ ขายังอ่อนทั้งเท้าหาลูกกินนมอยู่ครับแม่เพิ่นก็ยื่นสบาย เออเพิ่นก็หวงตั้ง ลูกตัวนั้นสิมาใกล้เพิ่นบ่ให้มาใกล้ได้น้องไอ้ลูกน้อยเพิ่น เพิ่นเพิ่น เพิ่นสิเบิ่งลูกเพิ่นจั่งซี้แหละครับ กำลังออกใหม่ๆ ผมก็สิได้เผาน้องมันอีกจักหน่อย น้ำค้ำมันก็ออกไปแล้วล่ะครับ ออกไปแล้วเหลือแต่น้องมันถ้านี่เพิ่นเฮ็ดใส่แม่เผือกตัวนั้นเพิ่นหมายมาใกล้น้อง เพิ่นหวงบ่ให้ใกล้น้องเพิ่น อย่ามาใกล้เด้อเพิ่นว่า นี่ ดูดนมได้แล้วครับ สงสัยสิแข็งแรงแหละนมออกมาที่แรกก็ต้องมาให้ลูกมันกิน ถือว่าแม่เพิ่นรักษาดีเติบอยู่ ดูดนมปัดปัดเลยครับ ครับ ควายดูดนม เขาก็ฮักลูกฮักเต่าคือกันกับคนแล้วเนาะ นี่ฮักฮักลูกนี่แม่สำรวย
แม่สำรวยกับลูก
แม่ แม่แม่สำรวยกับลูกสาวน้อยนี่นี่
กับลูกสาวหน่อยเพิ่น
ลูกสาวน้อย
เพิ่นกำลังดูดนม
นี่ นี่กำลังดูดนมครับ
เพิ่นกำลังมีแห้งลูกคุณดูดนม
แม่คอกนี่เพิ่นเลี้ยงลูกดีดีครับ ปีละลูกเลยครับ
อืม
เลี้ยงลูกดีครับ บ่ดื้อบ่ให้บ่หยัง คุณกับคนดีครับ นี่ ดูดนมเสียงดังปั๊บปั๊บเลยดูดนม ตัวเต้านมแม่มันก็กำลังตึงเลย ครับ มาเบิ่งควาย ควายบ้านนอก ที่ที่บ้านนอกก็เลี้ยงควายแล้วงัวสิละกำกับกับให้กับหน้า แต่ก่อนกับควายงัวนั่นล่ะไถนาให้กิน ก็เลยถิ่มบ่ได้ครับ เขาเคยต่อสู้กับชีวิตของคน
ไปงัวไถหน้ากิน
ตอนนี้ก็รถแทรกเตอร์ที่ต่อสู้ที่หนึ่ง ผมก็เลยเลี้ยงควายไว้เป็นอนุ ไว้ เบิ่งคู่รัก ครับ คู่รักของชาวไร่ชาวนาครับ กำลังกินนมแล้วครับ นี่
แม่งตัวนั้นก็ดื้อเลย
แมงอันนั้นเดือกครับมากัด มันก็เจ็บธรรมดาเดือกเดือกหลายโพดครับ เออ มันสินอนกั้นเดือก นอนให้ลูกกินบ่นอนนี่มัน นอนแล้ว เออเอ้ยเอ้ยเต้งขา เต้งขาเออเออ ตอนนี้เพิ่นก็สินอนเพิ่นสงสัยสิเจ็บลูกไอ้เจ็บท้องออก อันนั้นน่อง ออกอันนั้นนะ ออกน่องน่องน่องควายคนว่าเนี่ยนี่ควายน้อย รอบ่ครับ สวยบ่ สวยสวย ออกมาตอนเกี่ยวเข่าพอดีครับ เออตอนออกมาเกี่ยวเข่าครับเออควายน้อย สวยงาม สาวหลาครับ
มันดิ้นในทางนะ
สาวหลาตาหวานแหวว
ลูกและลูกเช้าลาบ่
สาวหลาครับตามา
ลูกเช้าลาไปหน้ากับแม่
เออ ครับ
ลูกเช้าลาจะไปหน้ากับแม่
คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ